ป้าไปแม่ งาม ไปขอถามมัน ไหลไปตอนนั้นพอนั่งเนี่ยไม่เนาะ ไหลมาใช่ไหมเนาะ
ซิวโอสละ โอสละคือเป็นเป็น
ที่ดังตีมันที
เป็นเงา
อาชิโลกแม่ต้มถั่วพะเนี่ยแม่
เป็นเงา เป็นเงานั่นนี่ที่แน่เป็นเงาใหญ่ๆสามมือ
อาชิโลกต้มถั่วก็
คนเขา
สวนไผ
คนเขา
บ่แม่นสวนเฮาบ่ บ่แม่นสวนลุงซาบ่ สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนจ้ะ
เลย โอ้ย โอ้ยเบ้ยนะแม่
อ้อยบ่ล่ะ
ฮะ
อ้อยบ่
อีโดแม่
สุขสบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนจ้าสบายดียามเช้าๆพี่น้อง กับบ่เช้าและสายแดดแหละเฮามาทางสวนปลูกผักจ้าอย่าลงไปได้เฮือลูกตกน้ำได้ สวนแคมของ บ่อนได้มันห่มมันนี่
ตัวนี้แล้ว
เทิงตัวเคยปลูกพริกแต่ก่อนก็อีแม่ ปลูกให้โนนและหาบน้ำว่าซั่น งามคือหยังนี่ มาทางสวนปลูกมันแก้วจ้ะพี่น้อง ตะ ตะ สบายดีป่าลุงดู
ตา ตา
ไปสายอาสบายดีไหม
เหยียบไปเหยียบผักเลยแม่ไม่จะเหยียบผักหรอ
ใส่ บไดเหยียบปกละหันเหยียบ
สบายป้าลุง
ตะ มาแล้วไม่มาสบายดีป่าลุงสบายดีไอ้ก้านดู สวัสดีลุงก้าน อ่ะสบายดี
ไปป้าลุง ป้า
ไปเห็นต้นมะถั่วปลูกซาเด้อ
ฮะเยอะ ไปสวนคุณดิ สวนสวนมันนั่นนะมีหอนกระโปะนะต้นอันนะ
กระปุก
อยู่ใส่กระโปรงมีนะ
เจ๊แต่ที่ได้ แล้วลงไปเอาเสียมมาก่อน
มีสองมันอยู่
บ่
แต่สิมาคุด
มีหอนกระโปะ
หน้าไปถือกยัง
ดอก เว้ยก็เข้าแก่คนทิ้งเจ็บปะนี่
คือมีแต่พลอยแท้
มันคือที่ดอก
สวนกระหกด้วยพี่น้องมันแคมของ ที่ทางปลูกของจะพี่น้องปลูกหมักถั่วปลูกมันแก้วแล้วก็ปลูก หลายอย่างพี่น้องปลูกไว้กิน แต่ปลูกมันต้องหดเราปลูกสวนของนะพี่น้อง
ลิ้นนะ
อีหยังในเทิงนะเครือบ่ตำแย่
พี่
แม่นบ่ คือหลายแท้
ฮดเทิงพุ่นสิบ่สวน
พี่น้องหกแต่หกหกหงาเรา ไปขุดตัวที่ได้รูปไปขุดต้นหมักถั่วปลาซ่าได้
ไปคูด
สบายดีพี่น้อง
แต่อันดีๆนะ สบายดีจ้า
เอาแตนมาแล้วนะแตนเนี่ยนะเออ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 
อยู่แถวนี้แล้ว
ชิรถหัวโลนนะ
ห้างมันอยู่แถวนี้บ่จ๊ะ
หัวโดนจะละ
ปวดไปฮอดกอไข่พุ่นบ่สวนเอานะ
พูดแล้ว โกะโกะ จะปลูกอยู่
ปลูกหมักถั่วก็พอมันแก้ว
แล้วก็ควรจิตหรอ เห็นแล้วหูมัน
บ่เอาคาร์ดอันนั้นมานะ
ว้าว
คาร์ด
กวดลงกวดลงขุดเอียงต้นมันก็ถั่วปลุกได้นะ
มาถือจัก คุณจิรอ
อันนี้ก็คือ อ้ายเพิ่นมาปลูกก่อนแล้วพี่น้อง สวนแคมของปลูกมันแก้วจ้า อันนี้อ้ายมาปลูกก่อนเพิ่นกระจงไว้ครับปลูกเครื่องหนึ่งว่าเป็นสวนเป็น สวนรวมมันนะ เพิ่นมาปลูกมาปลูกของครอบครัวเฮานะพี่น้อง อ้ายเพิ่นก็ปลูกหลายเติบมันแก้วเพิ่นจนออกยอดไปเลย มันแก้วกับหมักถั่วสิแล้วพี่น้องบ่ยากดอกปลูกเน็บไว้ซื่อๆเน็บไว้แล้วก็ ฮอดยามก้นก็จังมาก้นฮอดยามเก็บจังมาเก็บบ่ได้หดน้ำดอกพี่น้องว่ามันแคมของดินมันสุ่มตลอดกาล แต่ก่อนนางเคยปลูกหมกพริกปลูกอยู่เทิง ปลูกอยู่เทิงก็ได้หาบน้ำขึ้นมาหด อันนี้เป็นสวนริมแม่น้ำโขงแล้วจ้าใส่ปลูกผักไปกินยามลอกยามแล้งพี่น้อง ส่วนสวนอยู่เทิงก็เป็นสวนมันพุ่นอยู่พุ่นแต่บ่ได้อยู่ติดกันนะพี่น้องนะ ใจจริงๆรักคุย
มีวะ ฮะถ้วยนี่นะ ฮะ โคตรพ่อมึงถ้วยที่ดอก
สบายดีพี่น้อง มาหาสวนรับกันนะจ้าพี่น้องจ๋าฟังเพลงไปนำจ้า
เห็นใจฉันบ้างบ้างไหมสักวันขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม มาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าจากเยื่อใยไปละแล้วไม่กลับมา ลงเป็นน้ำตาหรือภรรยาของตัวพอทูลหัวจึงไม่ยอมเห็นหน้า ให้ฉันบ้างขอเป็นบางเวลาหนึ่งเดือนผ่านมาค้างสักคืนก็ยังดี
ขอเป็นบาง ลงไปยังไงนะ
เป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยเป็นอย่างพี่มาป่ามาปล่อยไม่อยากคอยเจ้ามือได้สิพอทั้งอายได้ฮะอยากขอหน้าผัวมันจะจกเลยจะมาจกทุกแทนเรา รักของเขาแสนเศร้าดวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นไปแล้วแอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวี่แววปลายยางให้มาค้างคืนทุกเดินฉันนอนโศกเศร้า ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดลูกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความหดหู่นั้นมันยังฝัง ใจ มาว่าให้ดีใจน้ำแน่มาว่าให้ดีใจน้ำแน่ได้มาไม่พอได้ทำได้เอิดจะเมิดหน้าไหนนี้น้องผู้นี้ยังอยู่ประทันตายถึงบ่มีสิทธิ์ไล่หลอกของกันทา ความหวังนั้นมีบ้างไหมพี่ ให้ฉันมีสิทธิ์บ้างเป็น
ให้น้องมีสิทธิ์บ้างเป็นไร
ไร ถึง
ถึงเป็นน้อยก็ไม่
ไม่แปลกใช่ไหม รักแหลกพอใจเรียกเหมือนกัน
พี่น้อง โอ้ หกประหกอย่าเล่าพี่น้องเอ้ย
ฉันยอมรวมตัวใครว่าชั่ว
หกอย่าเล่าจ้า
รักผัวชาวบ้านทนอดกลั้นอยู่อย่างทรมานถูกประจานเมียน้อยก็ยังคอยคุณ หัวใจวุ่นยามนอนว่าเวหัวใจวุ่นยามนอนว่าเวอุกใจเดอุละเพวันวางสิวิวางบ่นอใดแต่รอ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 ใดแต่รอรอแล้วรอแล้ว นอนรอผัวเขา มันแสน กลม
กบเลยค่ะ
อยากเป็นเนื้อ แต่ก็กลัวเบื่อ ทำไงดีอ่ะ ง่ายๆ แค่ทำด้วย Meat Zero ก็อร่อยได้ง่ายๆ หมูกรอบจากพืช ทอดร้อนๆ อร่อยเต็มๆ ไม่ต้องง้อเนื้อ ลาบเนื้อจากพืชแซ่บเวอร์
เมาเนาะ
ครับครับนั่นแหละเรื่องเพลงครับ
และนักเก็ตไก่จากพืชร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ hot very hot
กรอบนอกฉ่ำใน เนื้อสัตว์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Meat Zero
ข้ามให้คนเตอ พี่น้อง
อ่ะ
ฮอนเดมาปลูกผักปลูกของสวนก็หกไปเลยหกหงาเรา
มาบอกหลายใหญ่ห่างค่ะมวนเร็ว ขอบคุณค่ะ เอ๊ะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เป็นยังอันนี้นะ
ฮะ เฮ็ดหยัง
เบิ่งเนี่ย
หน้างอเฮ็ดหยัง สัญญาณบ่มี พอได้ตีหน้าคือหมุนไอ้ปุ้ยได้บ่ พอได้ไปยุบหน้ามันนะ ติพอได้ยุบหน้ามันนะ
เป็นเอง
ล่มบ่ หกได้หกทีแล้วเอ้ย มันเป็นป่าหญ้าเล่าอีกแล้วดอกแคมน้ำแคมของ พี่น้องเครื่องปลูกก็สิมีถั่วพี่น้อง แล้วก็มีข้าวโพดม่วง ข้าวโพดเหลือง มาหมักเดียวข้าวโพดม่วง แล้วก็เครือมันจ้า เครือมันแก้วพี่น้อง น้องนี่ทางลงสวน นี่ข้างเทิงก็จะเป็นสวนของคนอื่น เจ้าก็มีเถียงริมโขงบรรยากาศดีขนาดพี่น้อง ดินมันเป็นดินจับจองแต่ก่อนนะพี่น้องเพราะว่าข้างเทิงนี่เป็นดินอีกคนหนึ่งแล้วก็ แต่ฝั่งคลองที่เป็นสวนปลูกผักนะกะ เป็นของอีกคนหนึ่งนะเพิ่นแบบว่า ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจองไว้แต่ ไหนแต่ไรนะพี่น้องว่าจองไว้เป็นสวนนะ จองไว้แบบเป็นสวนไว้ปลูกผักปลูกหญ้า มันข้าเจ้าก็งามพี่น้องเอ้ยมันดินของแล้วว่าสิอยู่ไสก็งามเบิด อันนี้สวนข้าเจ้า บ่อนทางลงสวนรวมพี่น้องสภาพี่น้องมาเบิ่งชมวิวสวนมัน สะบงามแท้งามว่าแท้ แต่ดีมันข้าเจ้าน่ะบ่ล่มคือมันพอลาพอลามันล่ม ล่มคือกันเขาก็ได้ มันมันงามโพดมันก็ล่มตัวเนาะ บรรยากาศพี่น้อง ปีหน้านางเกษตรสวนนางแบบนี้แหละนางสิทางให้แปลนเบิดแคมของแล้วก็สิปลุก เถียงนาน้อยคอยนาง เถียงนาน้อยคอยรักอะไรประมาณนี้ฮะ พี่น้องวิวทิวทัศน์ธรรมชาติ สวนข้าเจ้า มันข้าเจ้างามพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิได้ปีนี้มันมันเป็นราคา งามอีหลีมันกล้วยก็งามดินคลองแล้วปลูกหยังก็งามพี่น้อง วิวดีขนาดพี่น้องเอ้ย วิวเถียงนาหน่อยคอยนาง ปีหน้าสวนพระราชเกษตรแบบนี้แหละพี่น้องสิทางให้มันแปลนเบิดแต่ก็สิ ปลุกเถียงใส่ปลุกกระท่อมไว้ตอนหับ เอฟ ซี ไปตอนหับอีคิวซัง คิวซังบอกแกมานั่งริมโขงแบบ อย่าไปนั่งโง่ๆอยู่ริมโขงว่าซาน อารันกาเพื่อสนุมานนะพี่น้องตกขามนะ คัดเอิ้นใส่กันนะได้ยินเลยพี่น้อง พวกตะกอนมากไต่กบไต่เขียดเห็นแสงไฟฝั่งไทยกับพากันเอิ้นหยอก ก็เจ้าก็เอิ้นตอบมา ปีหน้าเสร็จแบบนี้แหละพี่น้อง เย็นเย็นสบายพี่น้องเอ้ยแคมของเนาะ แต่ นางกลมันแล้วสวนคอแล้วจะสิปลุกตูบ เมืองแน่มันสับปะหลังนะพี่น้องเอ้ย มันนี่อายุประมาณราวเดียวกันแหละประมาณหกเดือนแหละพี่น้อง ผัดบะล่มได้มันเพิ่นน่ะสะเพิ่นสิได้ กระสันกระซับนี่ก็เด้อจ้ะพี่น้องนางจะไปทางสวนต่อ ทางแล้วก็สิปลูกบกพวบปลูกข้าวโพดปลูกปั้นแก้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า